สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปายก็จะพาทุกคนไปนอนพักที่โรงแรมสไตล์ยุโรปบรรยากาศหรูหรานะคะ ที่ถนนปฏิพัฒน์กรุงเทพมหานครค่ะ โรงแรมอลิซาเบธนั่นเองค่ะ
ใกล้กับทางเดินหนีไฟนะคะ ก็ถือว่าดีมาก รายละเอียดนะคะ เพื่อความปลอดภัยกรุณาใส่กรอนประตูนะคะ ดีมากบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ น่ารักมากเลยตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องแบบว่าเตียงเดี่ยวนะคะ เตียงเดี่ยว แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นรูปของอนักบวชนะคะ พี่ปายคิดว่าเจ้าของโรงแรมก็น่าจะเป็นชาวคริสเตียนนะคะ เพราะ
โรงแรมอลิซาเบธนะคะเป็นโรงแรมสไตล์ยุโรปบรรยากาศหรูหรานะคะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมที่มีความคลาสสิกมากกว่า สามสิบ ปีค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนปฏิพัฒน์นะคะ ใกล้กับรถ BTS เพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้สวนจตุจักรสนามบินดอนเมืองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ในโรงแรมนะคะ บนดาดฟ้า แล้วก็เขาจะมีบริการห้องประชุมสัมมนาด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องอาหารเซนต์คอฟฟี่บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเกิดถ้าไงพี่ปายจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในรอบโรงแรมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวบรรยากาศห้องพักค่ะ ซึ่งห้องพักที่นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องพักของสไตล์แบบ very old แล้วก็แบบคลาสสิกมากๆค่ะ ตอนนี้พี่ปายก็อยู่ระหว่างทางเดินไปยังห้องพักนะคะ ซึ่งห้องพักของพี่ปายเนี่ยอยู่ติดกับ Fire Exit หรือว่าบันไดหนีไฟค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถงทางเดินนะคะ แล้วก็เขาจะมีบันไดหนีไฟตรงนี้เลยค่ะ ห้องพี่ปายเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มุมสุดเลย at the end ใกล้กับทางเดินหนีไฟนะคะ ก็ถือว่าดีมากค่ะ ก็ตอนที่นี่เห็นป่าวว่าตรงนี้จะยังไงคลาสสิกขนาดไหนเขาจะมีตัวตรงนี้นะคะ เหมือนแขกมาเนี่ยเขาก็สามารถน็อกน็อกได้นะคะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ก็เมื่อเราปิดประตูนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดเลยนะคะว่าเพื่อความปลอดภัยกรุณาใส่กรอนประตูนะคะ ดีมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแมปนะคะว่าห้องเราอยู่ตรงไหนนี่ห้องเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางหนีไฟอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องที่ไม่สูบบุหรี่ถ้าใครสูบนะปรับ สองพัน นะคะ ตรงนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเก่าแต่ว่ามันดูคลาสสิกนะคะ ก็ว่าเขาจะมีตัวที่ควบคุมของแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ป้ายแบบน่ารักมากค่ะกำลังทำความสะอาด Please make the room แล้วก็อย่ารบกวนนะคะ ตรงนี้เขาไปแขวนหน้าห้องค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นม่านนะคะ คือเราสามารถที่จะเปิดม่านได้โดยการชักรอกนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ น่ารักมากเลยตรงนี้นะคะ มีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีรูป รูปนะคะ สวยมากนี่เป็นที่อเมริกา จำได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีแก้วน้ำสองใบนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้เขาจะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ จะมีทิชชู่ รีโมททีวีอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ เกิดถ้าใครทำอะไรเสียหายก็ต้องจ่ายตามนั้นเลย ตู้เย็นนะคะ ว้าว ตู้เย็นแบบโบราณมาก อิเล็กโทรนะคะ ก็น่าจะอายุ ไล่เลี่ยพี่ปายหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ แล้วข้างในนะคะจะเป็น เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ส่วนน้ำสองขวดนี้ก็ฟรีนะคะ ตรงนี้ค่ะ รายละเอียดนะคะ รายละเอียดต่างๆเลยเขาก็มีตาม standard ทั่วไปก็คือ เกิดถ้าใครดื่มอะไรเนี่ย เขาก็ชาร์จตามอันนี้เลยนะคะ ตามราคาเลยนี่ ตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ เตียงนอนนะคะ ก็จะมีโคมไฟด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง connecting ค่ะ ดูสิคะ อันนี้เขาแบบเฮ้ยดูดีมากเลย มันแบบโบราณมาก นะคะ แล้วก็ก็จะมีอินเทอร์เน็ต มี password อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหัวนอน แล้วก็ นี่ รายละเอียดต่างๆเลย จะเป็นนี่ก็จะเป็น ห้องแบบว่าเตียงเดี่ยวนะคะ เตียงเดี่ยว safety box นะคะ safety box น่ารักมาก น่ารักมากเลยอันนี้ค่ะ safety box นะคะ แล้วก็มีมีวิธีการใช้ด้วยนะคะ อันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น wardrobe ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็สามารถ hang เสื้อผ้า แขวนเสื้อผ้าได้ตามสบายเลยนะคะ จะมีรองเท้าให้ด้วยมี flip flop ค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูในห้องน้ำนะคะ เปิดเลย อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องน้ำนะคะ ก็ในนี้เขาก็จะมีให้ทุกอย่างเลยค่ะ เขาจะมีผ้าขนหนูสองนะคะสองผืนเช็ดตัวนะคะ ตอนที่ทำตอนที่อาบน้ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้พี่ปายชอบมากเลยไม่เคยเห็นเลยอันนี้ก็จะมีแบบ amenity เล็กๆ มีแป้งด้วยน่ารักจังเลย มีแป้งให้ด้วยอ่ะ มีแป้งก็ก็มี toiletries นะคะ ตรงนี้ก็เป็น amenity เล็กๆ ก็มีหวีด้วยค่ะ แล้วก็มี พวก เอ shower cap ทุกอย่างในนี้เรามีแก้วด้วย น่ารักมากเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณ อ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้อ่างอาบน้ำค่ะ ก็ถือว่าห้องน้ำเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะคะนี่นะคะ ค่ะ